สำเนียงโดดเด่นร่มเย็นชลประทานจำปาดะหอมหวาน ตลาดสัมพันธ์ชายแดน สวัสดีครับทุกคนมาพบกันแล้วนะครับกับผมบังหลีม Channel นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมอยู่กันที่อำเภอควนโดนนะครับจังหวัดสตูลครับ อำเภอควนโดนก็เป็น อำเภอที่มีผลไม้เยอะแยะนะครับวันนี้ผมจะมาแลต้นจำดะที่มี ลูกเยอะมากเลยครับตอนนี้อยู่ด้านหลังผมนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปกันด้วยนะครับ ไปชมกันเลยครับ นี่เลยครับทุกคน นี่เป็นตั้งแต่โคนเลยครับทุกคนนี่เลยครับ ตั้งแต่โคนจนถึงปลายเลยนะครับทุกคน นู้นเลยนู้นเลยโอ้โห200ว่าลูกได้นะครับตอนนี้โอ้โหเยอะมากเลยครับทุกคน จะเป็นอยู่หลังบ้านนะครับนี่เลยครับจะเป็นอยู่หลังบ้านเลยครับตอนนี้ ไอ้นี้ ทุกคนรู้จักกันไหมครับ นี่ บ้านถันเรียกอะไรครับ นี่เลยครับ ที่เขาห่อจำดานี่นะครับสตูลบ้านพุ่มขวนโดนนะครับเรียกโครครับ โครจำดานะครับเขาซ่านกับใบพราวนะครับทุกคน นี่เลยครับ นี่เลยครับ โน่น โอ้โหเป็นโลงเยอะมากเลยครับ ปลายแหล่รอบต้นเลยครับทุกคน เป็นกันเยอะมากเลย นี่เลยครับ เป็น ตามกิ่งตามไรเป็นกันหมดเลยครับ200ว่าน้อยนะครับ200ว่าลูกนะครับ นี่เลย โอ้โหเยอะมากครับ สุดยอดมากเลย นี่คือของดีอำเภอควนโดนครับทุกคน เดี๋ยวเรา จะ เอามาแล้วไปแกะแหล่เหยื่อกันนะครับว่าจะเป็นสีอะไรแล้วก็มีรสชาติเป็นยังไงนะครับ แล้วเราไปชิมให้ดูนะครับทุกคน นี่เลยครับ โอ้โหหลบสวยงามครับ นี่ครับทุกคน นี่ครับทุกคนเดี๋ยวเราจะพากลับไป ผ้านะครับแล้วแหล่เหยื่อกันด้านในนะครับ ว่า มันจะมี เหยื่อเป็นสีอะไรแล้วก็รสชาติยังไงเดี๋ยวเราจะชิมให้แหล่กันนะครับทุกคน ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปกันด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนบ๊ายบาย นี่